สวัสดีครับ ผมบอมครับจากทีมงาน MAYBOMESTATE ครับ ในคลิปนี้นะครับผมให้ท่านมาดูบ้านหลังใหม่ครับที่สร้าง เพิ่งเสร็จได้ไม่นานนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านวังตาลครับ ว่าหมู่บ้านวังตาลเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ โดยหมู่บ้านนี้ จะใช้เวลาทางจากสนามบินมาที่หมู่บ้านเนี่ยราวๆอยู่ สิบห้า นาทีครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดที่ดินที่ใหญ่มาก ถูกใจสายที่ชอบมีบ้านแบบพื้นที่สวนเยอะๆได้แน่นอนครับ โดยบ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวาครับ โดยตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว ตัวทางเข้าหน้าบ้านครับ ประตูหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นทางทิศตะวันออก โดยตัวบ้านหลังนี้นะครับจะมีประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกัน โดยที่ชั้นล่างนะครับจะมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องอยู่ทางด้านนี้ และชั้นสองนะครับจะมีห้องนอนอยู่ที่ สาม ห้อง และทุกห้องนอนนะครับจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย โดยบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านแปลงหัวมุม ถนนในโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลย สวนทางกันได้สะดวกมากนะครับ ทางด้านนี้ครับก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของบ้านนะครับ มีถนนที่ใหญ่ครับ หมู่บ้านนี้นี่หลายๆคนก็ชอบพาน้องหมาน้องแมวเดินออกกำลังกายในช่วงเย็นนะครับ บางท่านก็วิ่งในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างจะเยอะเลยทำให้ช่วงเย็นเนี่ยร่มรื่นนะครับ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ การเดินไฟของบ้านนะครับ ก็จะทำเป็นไฟสามเฟสเรียบร้อย ไฟฟ้าสามเฟส อันนี้คือพื้นที่เข้าบ้านครับ พื้นที่เข้าจอดรถเลย ในส่วนของที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถได้สองคันอย่างสบายเลย เพราะว่ามีขนาดกว้างมาก อันนี้คือส่วนของ พื้นที่จอดรถของบ้านครับ ในพื้นที่จอดรถเนี่ย ก็จะมีที่เก็บของด้านนี้ด้วยนะครับ สำหรับเก็บของ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นประตูเข้านะครับสำหรับแขกหรือว่ามีใครมาส่งของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่ไว้ดูว่ามีใครมาหาเรา เมื่อเปิดประตูนี้เข้าไปนะครับ ก็เข้าส่วนพื้นที่บ้านเหมือนกัน ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นพื้นที่เฉลียงครับที่ยังไม่มีการตกแต่งอะไรยังเป็นปล่อยว่างไว้อยู่ ทางด้านขวาครับ พื้นที่จอดรถ แล้วตรงนี้นะครับมีที่เก็บของ ส่วนประตูเนี่ยครับเวลาออกบ้านนะครับ สามารถล็อกได้ ประตูนี้นะครับเมื่อเปิดนะครับก็จะเข้าไปในส่วนของในบ้าน เมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับอย่างแรกที่จะเจอเลย ตามมาเลยครับ เมื่อเราชายตาไปทางทางขวาของกล้องนะครับก็จะพบกับสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในบ้าน เป็นสระระบบเกลือครับเป็นระบบ overflow ด้วยน้ำล้นไปทางด้านนู้น ตัวสระเนี่ยความยาวเนี่ยอยู่ราวๆความยาวนะครับราวๆอยู่ที่แปดเมตรครับ กว้างเนี่ยราวๆอยู่สามเมตร ทางด้านนู้นก็มีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ก็ตกแต่งเป็นสวน ถ้าท่านใดที่ต้องการมีบ้านนะครับแล้วก็มีพื้นที่สวนภายในบ้านเนี่ยหลังนี้น่าจะถูกใจท่านนะครับ พื้นที่สวนนี่เหลือเยอะมากๆ ตัวนี้ก็เหลือพื้นที่เยอะเลยครับ ทางด้านนู้นที่ลูกค้ากำลังเห็นทางด้านนู้นนะครับเป็นทางทิศเหนือครับ เป็นทางด้านทิศเหนือ เดี๋ยวเราเข้าดูตัวบ้านกันดีกว่าครับและเมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะพบกับอย่างแรกเลยนี่เป็นโซนของครัวยุโรปเคาน์เตอร์ island นะครับมีครัวยุโรปมีตัวเตาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ เตาไฟฟ้า ที่ล้างจานครับล้างมือตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยเป็นครัวไทย เมื่อมองไปทางด้านนู้นครับทางด้านซ้าย จะเป็นโซน living ละแล้วก็มีโต๊ะรับทานอาหารตอนนี้เป็นโต๊ะจัดไว้หกที่นั่ง มีแอร์ ติดฝ้าบนฝ้าให้เรียบร้อยหนึ่งตัวทางด้านนั้นนะครับ แล้วตรงนี้เป็นโซน living ครับ เป็นมุม living ใส่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้เรียบร้อยมีโซฟาให้เรียบร้อยทีวีจอใหญ่ และแอร์ตรงนี้ครับเวลานั่งดูทีวีเย็นสบายครับ แถมมีระบบนี้ด้วยครับตัวกระจายอินเทอร์เน็ตภายในบ้านนะครับเพื่อให้มันเชื่อมถึงได้อย่างทั่วถึงข้างในบ้านเลย ตรงนี้ เป็นกล้องครับที่ไว้ดูเวลาแขกมาหรือว่าใครมาหน้าบ้านตรงประตูเล็กเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นหน้าตาของผู้ที่มาเยี่ยมเราทางด้านนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังนี่ครับเป็นเฉลียง เป็นเฉลียงเมื่อกี้ครับเมื่อเข้าจากประตูเล็ก ที่ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรยังปล่อยโล่งไว้ก่อนนะครับตรงนี้ บริเวณทีวีนะครับก็มีการ built-in เรียบร้อย มีตู้ใส่ของตรงนี้ ด้านล่างก็มีลิ้นชัก และที่วางของตกแต่งต่างๆนะครับ แล้วทางด้านนี้ครับผ้าม่านของทางบ้านเราบ้านหลังนี้นะครับ มีการ ใช้เป็นระบบไฟฟ้าครับ อ่าผ้าม่านไฟฟ้าติดมอเตอร์ให้เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวมุมต่อไปพาไปดูนะครับเอาใจสายทำอาหารครับเป็นห้องครัวไทยของบ้านหลังนี้ เดินผ่านตัวเคาน์เตอร์ยุโรปทางนี้ไปครับ ตรงนี้นะครับจะมีห้องน้ำก่อนก่อนไปห้องครัวขอแวะดูห้องน้ำนิดนึง ประตูบานนี้เป็นห้องระบบไฟฟ้าครับ ส่วนประตูบานนี้จะเป็นห้องน้ำ สำหรับแขกหรือใช้ในชั้นล่างนะครับ ส่วนด้านนี้ครับเป็นส่วนของครัวไทย ในครัวไทยนี้ก็มีการ built-in ให้เรียบร้อยครับใส่เคาน์เตอร์เป็นหินอ่อนแท้เลย มุมนี้เป็นมุมล้างจานนะครับ เตรียมของต่างๆข้างบนก็มีการ built-in ทางด้านนู้นสีดำนั่นคือตู้เย็นครับมีช่องใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อย บ้านนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนทางด้านขวานะครับ มีการติดตั้งเตาอบด้านล่างไว้นะครับ เตาแก๊สอันนี้เป็นเตาแก๊สครับ เตาแก๊สสองหัว มาพร้อมฮูดดูดควัน ของฮาเฟเล่ครับ และถัดจากนี้ไปนะครับทางด้านนี้ประตูนี้จะออกไปข้างหลังครับเป็นโซนซักล้างครับเรามาดูซักล้างกันนะครับ ในพื้นที่ซักล้างนั้นได้มีการใส่เครื่องซักผ้า และเครื่องอบผ้าให้เรียบร้อยนะครับมีพร้อม อันนี้จากแบรนด์อิเล็กโทรลักครับ ส่วนด้านข้างนะครับดูกันนิดนึง ก็จะเป็นส่วนเก็บพวกแท้งน้ำหม้อต้มหัวก๊อกผสมครับ ก๊อกผสมมีตรงนี้ นี่ครับหม้อต้มมีด้านล่างหนึ่งอันข้างบนอีกหม้อหนึ่งนะครับใช้สำหรับห้องข้างบน และมีกล้องวงจรปิดตรงนู้นด้วยตรงมุมนู้น นี่กลับมาดูแถวโซนยุโรปอีกทีนะครับครัวยุโรป อันนี้เป็นมุมใต้บันไดมีที่นั่งด้วยครับนั่งเล่นได้นะครับนั่งอ่านหนังสือได้ built-in เก็บของได้ ต่อไปบอมจะพาขึ้นชั้นสองนะครับอันนี้คือบันได ขึ้นชั้นสองที่จับกันตกกระจก temper เมื่อขึ้นบันไดมาเสร็จนะครับ จะเจอห้องนอนใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าดูห้องนอนใหญ่กันไปดูห้องนอนเล็กทางด้านนู้นก่อนนะครับ โดยเดินผ่านทางเดินนี้ เมื่อเหลียวไปทางซ้าย จะพบกับ พื้นที่ double space ครับที่เห็นชั้นล่างและครัวยุโรป ไปไปดูห้องนู้นกัน โดยบ้านหลังนี้นะครับจะใส่บล็อกกระจกไว้ครับเพื่อให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาและพรางสายตาจากข้างนอกด้วยครับ เพื่อความเป็นส่วนตัว ห้องนอนนี้ก่อนแล้วกันครับเดินมาเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนี้ก่อนนะครับในห้องนอนนี้มีการตกแต่งเรียบร้อยอย่างสวยงามใส่เตียงที่นอนให้เรียบร้อยพร้อมทีวีขนาดใหญ่ และห้องนี้นะครับติดแอร์สี่ทิศทางให้บนฝ้าให้เรียบร้อยนี่ครับ บนหัวเตียงมีไฟตกแต่ง built-in สวยงามนะครับ นี่มีที่นั่งอ่านหนังสือทำงานด้วยครับในห้องนี้ในส่วนห้องนอนนี้นะครับก็มีระเบียงออกไปชมวิวเช่นเดียวกัน นี่ครับ ระเบียงก็อาจจะไม่ได้กว้างอะไรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ พื้นที่ระเบียง เมื่อผมกลับด้านกล้องนะครับ มีตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเรียบร้อย น่าจะมีความกว้างอยู่ราวๆที่สองเมตรครับ เป็นบานเปิดแบบกระจกใสครับตู้เสื้อผ้านี้ เห็นเสื้อผ้าอย่างง่ายเลย แล้วก็ป้องกันฝุ่นได้ดีด้วย แล้วทางขวาครับ ห้องน้ำในห้องนอนนี้นั่นเอง เสร็จจากห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปสุดทางเดิน นี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ยังไม่ใช่ห้องนอนหลักนะครับ เมื่อเข้ามาห้องนี้ปุ๊บทางด้านซ้ายมือ พบกับโต๊ะเครื่องแป้งครับ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าขนาดไซส์เท่าห้องเมื่อกี้นะครับ หน้าบานเป็นกระจกใส เดินตรงเข้าไป เป็นส่วนของที่ห้องน้ำ ตกแต่งให้เรียบร้อย โอเค ดู shower กันหน่อยหนึ่งครับเนาะ หน้าตาของ shower เป็น rain shower ครับ rain shower ถัดจากโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เมื่อกี้ดูห้องน้ำในห้องนี้ละ ต่อไปมาถึงส่วนของห้องนอน โซนที่นอนนะครับ มีโต๊ะนะครับสำหรับอ่านหนังสือทำงานเล็กๆน้อยๆในห้องนี้ได้ ตกแต่งจะเป็นโทนสีเข้มๆครับ มีทีวีติดผนังไว้เรียบร้อย แล้วทางด้านขวานี้นะครับ บนหัวนอน สีดำๆตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดเพื่อรับแสงธรรมชาติได้นะครับ ขออนุญาตเปิดสักครู่ครับ โอเค อ่ะ ก็จะเป็นทำให้แสงธรรมชาติเข้ามามากขึ้น แล้วทางนู้นครับ ห้องนี้มีระเบียง ออกไปชมวิวได้นะครับ เรามาดูวิวระเบียงห้องนี้กันดีกว่า ว่าหน้าตาระเบียงห้องนี้จะได้วิวแบบไหน นี่ครับ เป็นวิวสวนของบ้านเรานั่นเอง เมื่อเดินออกไปนะครับ ชะโงกไปทางซ้าย จะพบสระว่ายน้ำและพื้นที่สวนนะครับ ก็จะประมาณนี้ระเบียงห้องนอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับทางเดิมนะครับ เพื่อไปดูห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ นี่ครับ จริงๆแล้วห้องนอนหลักบ้านหลังนี้ครับ เมื่อขึ้นบันไดมาปุ๊บก็ถึงห้องนอนหลักแล้วล่ะครับ นี่ เรามาดูดีกว่ามีอะไรบ้าง พื้นที่แรกครับ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ มีการตกแต่งเรียบร้อยอย่างสวยงาม มีแอร์สีทางอยู่บนฝ้าให้เรียบร้อย และเมื่อเดินเข้าไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นส่วนของ walk-in closet ตู้เก็บเสื้อผ้า แล้วทางด้านซ้ายอีกนะครับ เป็นห้องน้ำในห้องนอนนี้ครับ มีอ่าง His and Her กระจกบานใหญ่ยาวไปจนสุดผนังด้านโน้น โถสุขภัณฑ์ American Standard ตัว rain shower ทางด้านนี้ครับ และอ่างแช่ส่วนตัวในห้องน้ำ ตอนนี้เราดูห้องน้ำในห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะดู Walk-in Closet อีกนิดนึง นี่ครับ ตู้เสื้อผ้าบานปิดแบบกระจกใสเหมือนเดิมครับ ทำให้มองเห็นเสื้อผ้าและเลือกหยิบได้ง่ายขึ้นนะครับ ป้องกันฝุ่นด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะเป็นเก็บถุงเท้า เก็บอะไรก็แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับ เดินผ่านด้านนี้ไป ก็จะพบกับที่นอน และมีการติดตั้งทีวีตรงปลายที่นอนครับ และมีแอร์สี่ทิศทางตรงนี้ ด้านหลังทีวีนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ขนาดย่อมครับ และห้องนี้และห้องนี้นะครับ มีระเบียงออกไปชมวิวได้นะครับ นี่ ห้องนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ และตัวอาคารของบ้านเกือบทั้งหมดเลย และทางด้านซ้ายก็จะเห็นสวนของพื้นที่บ้านเรา และตอนนี้นะครับจะพาไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ครับ ห้องนอนที่สี่ชั้นล่างครับ โดยห้องนอนนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าได้จากในตัวบ้านนะครับ ต้องเข้าจากทางนี้อย่างเดียว เหมาะสำหรับเป็นห้องแขกนะครับ แขกมาเที่ยวบ้านเรา อยู่เป็นสัดส่วนของเขาเลย เมื่อเข้ามาปุ๊บ จะพบกับ พบกับตู้เสื้อผ้าทางด้านซ้าย เดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อน อ่า ตู้เสื้อผ้ามีไฟเหมือนกัน ตกแต่งเหมือนกันนะครับ บานหน้าบานใส ตัวห้องน้ำ ตกแต่งอย่างสวยงาม รับรองไม่อายแขกแน่นอนครับ แขกมาเที่ยวที่บ้าน ถัดจากห้องน้ำนะครับ มาทางขวา เป็นที่นอน และไปที่นอนนะครับ ตัวไปที่นอนเนี่ย มีทีวีให้กับแขกด้วย หรือว่าใครที่นอนอาศัยอยู่ห้องชั้นล่างนี้ และมองเอื้อมคอไปทางนิดนึงก็จะเห็นวิวสระของบ้านด้วยครับ เป็นห้องที่วิวดีมากๆ หรือว่าเจ้าของบ้านขี้เกียจขึ้นชั้นสองก็นอนห้องนี้ก็ได้ครับ โอ้โห วิวสวยมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับกับบ้านหลังนี้ โดยตัวบ้านนะครับ ที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวา ใช้สอย สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร มีด้วยกัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจซื้อบ้านหลังนี้นะครับ และต้องการนัดชม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา MAYBOMESTATE ด้วย ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ